สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะ วันนี้ค่ะป้าแต้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักบอนสีต้นนี้กันนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีพระยาสุรเสนนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นบอนสีในตับรามเกียรติ์นะคะ แล้วก็เป็นบอนไทยโบราณของไทยเรานะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนเก่าแก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะ ใบและ ก้านใบของพระยาสุรเสนกันเลยนะคะ นี่นะคะ มาดูใบแรกนะคะที่เขา แตก ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นพื้นใบนะคะ เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เป็น ลักษณะใบก็จะเป็นใบเรียวแหลมนะคะ ปลายใบแหลมปิดเลยนะคะ แล้วก็จะมีรอยหยักระหว่างหูนะคะ ตรงนี้นะคะ ฉีกถึงสะดือค่ะ สะดือก็จะเป็นสะดือสีแดงนะคะ เส้นกระดูกของเขาก็จะออกเป็น สีเขียวอยู่นะคะ เพราะว่าพื้นใบเขายังเป็นสีเขียวนะคะสำหรับใบนี้นะคะ แล้วก็จะมี เม็ดสีขาวๆนะคะ ประปรายนะคะสำหรับใบนี้ค่ะ ใบแรกนะคะ ขอบใบของเขาก็จะเป็นริ้วๆอย่างนี้นะคะ หยักๆนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูใบ ที่สองนะคะ ใบที่งอกมาใหม่นะคะ ใบที่งอกมาใหม่ของเขานะคะ จะ กัดเป็นสีชมพูนะคะ ออกมาเลยนะคะ กัดเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สะดือก็ยังคงเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกก็เป็นสีชมพูค่ะ นะคะ ปลายใบก็แหลมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งถ้ากัดสี เต็มใบแล้วนะคะ หรือ มีอายุของหัวที่แก่จัดนะคะ เขาจะกัดสีเป็นสีชมพูเข้มมากกว่านี้นะคะเพื่อนๆสำหรับ บอนสีพระยาสุรเสนนะคะ จะไปคล้ายๆกับบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ในตับรามเกียรติ์นะคะ ก็จะไปคล้ายๆกับ สุโขทัยนะคะบอนสีสุโขทัยนะคะ จะคล้ายกันมากนะคะเพื่อนๆ แต่ก็มีข้อแตกต่างกันอยู่นะคะ เพื่อนๆสำหรับลำต้นหรือก้านใบนะคะ สำหรับต้นที่แก่จัดนะคะ ก็จะมีลำต้นที่ เป็นสีเขียวออกดำนะคะเพื่อนๆนะคะ ส่วนก้านใบหรือลำต้นที่ออกมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือน ก้านบัวนะคะ ก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีจุดเสี้ยนเล็กๆนะคะ กระจายเต็มก้านใบเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับ ก้านใบที่เกิดมาทีหลังนะคะเพื่อนๆซึ่งบอนสีพระยาสุรเสนนี้นะคะ เป็นบอนสีที่น่าเก็บอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเป็นบอนไทยโบราณนะคะ หายากนะคะแล้วก็ราคาก็ ค่อนข้าง สูงอยู่พอสมควรนะคะ แต่ป้าแต้นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ก็จะสั่งซื้อหัวนะคะมาปลูกเองนะคะเพื่อนๆนะคะจะได้ประหยัดงบของเรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เราปลูกเองนะคะซื้อหัวมาปลูกเองชำเองนะคะ เราก็จะมีความรักและผูกพันนะคะแล้วก็จะมีความภาคภูมิใจนะคะที่เราสามารถเลี้ยงดูเขาได้นะคะตั้งแต่เขายังเป็นหัวนะคะจนเขา แตกมาเป็นก้านใบนะคะ เป็นความผูกพันและก็ความสุขอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่รักบอนสีนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะมารู้จักบอนสีนะคะพระยาสุรเสนค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ประโยชน์และก็ความรู้กับเพื่อนๆนะคะที่รักบอนสีเหมือนกันกับป้าแต้นะคะ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะต้องให้เพื่อนๆคอยติดตามรับชมนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามป้าแต้ story ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ